น้องชมพู่หายก่อน 9 โมงเช้า จากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการแถลงข่าวจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าเวลาที่น้องชมพู่ได้หายตัวไปนั้น อยู่ระหว่างเวลา 9:11 น.ถึง 9:49 น.ของเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ยึดเอาเวลาตามที่น้องดู YouTube ครั้งสุดท้ายจากคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็ได้มีการตั้งข้อสงสัยเวลาไทม์ไลน์ของแต่ละคน ว่าใครอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้าง เรื่องรายละเอียดจะไม่ขอพูดถึง เพราะได้พูดมาหลายคลิปแล้ว และเพื่อนๆหลายๆคนต่างก็หาข้อมูล รับชมรับฟังตามช่อง YouTube ต่างๆ หรือแม้แต่หาอ่านตามเพจใหญ่ๆ หลายๆเพจที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันไปหลายๆด้าน เพื่อที่จะพยายามช่วยกันตามหาความจริง ว่าจริงๆแล้ว คนร้ายตัวจริงคือใครกันแน่ เราต้องการให้เขามารับโทษ เราไม่ต้องการแพะ จากประเด็นข้างต้น บุคคลที่ถูกจับตาว่าเป็นผู้ที่น่าสงสัย ได้แยกเป็นสองฝั่งชัดเจน คือ 1. ฝั่งลุงพล ที่ทางด้านแม่น้องได้เอ่ยปากผ่านทางสื่อว่าสงสัยในตัวลุงพล 2. ฝั่งทางด้านพ่อแม่ รวมไปถึงครอบครัวของฝั่งทางแม่ ไม่ว่าจะเป็นตา ยาย น้าสาว น้าชาย น้าเขย ซึ่งชาวเน็ตก็ต่างช่วยกันขุดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เคยผ่านตามสื่อหลักๆ ที่เกาะติดสถานการณ์กันทุกช็อตทุกวัน จนมีคลิปออกมาให้ชาวเน็ต ได้ดูย้อนหลังกันมากมาย จากแรกๆที่แค่ดูแล้วผ่านไป แต่หลังจากฟังการแถลงข่าวของทางเจ้าหน้าที่แล้ว ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่เคลียร์กับหลายๆประเด็น จึงช่วยกันขุดคุยเหตุการณ์ต่างๆ เหมือนย้อนดูหนังม้วนเก่า เอามาเล่าใหม่ แต่รอบนี้หลายท่านตั้งใจดูแต่ละคลิป และได้สังเกตเห็นความผิดปกติหลายๆอย่าง วันนี้จะเอามาอีกหนึ่งตัวอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดในคดีนี้ คือ ช่วงเวลาที่แท้จริงที่น้องชมพู่ได้หายตัวไป คือระหว่างเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.เนื่องจาก 1. พี่สาวของน้องชมพู่ หรือน้าเรนนี่ได้โพสต์ขอความช่วยเหลือจากเพจใหญ่ในจังหวัดมุกดาหาร ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 1 วันหลังจากหาน้องไม่เจอ 2. ในวันที่น้องชมพู่หายช่วงเช้า มีพยานชื่ออ้อม นามสมมุติ ได้นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน แล้วเห็นน้องชมพู่และพี่สาว เดินผ่านหน้าบ้านตนเพื่อไปร้านค้า และเดินกลับมาพร้อมด้วยน้ำแข็งและน้ำส้ม ขณะนั้นเวลาประมาณ 7:30 น.ที่แน่ใจและยืนยันได้เพราะตนเองเล่นโทรศัพท์อยู่ 3. ส่วนด้านลุงแต่พ่อค้าที่บอกว่าเห็นน้องชมพู่และพี่สาวมาซื้อน้ำส้มกับน้ำแข็งตอนเวลา 8:30 น.นั้น ภายหลังได้บอกว่า ตนเองกะเอามองจากแสงพระอาทิตย์ วงเล็บ เวลาอาจจะคลาดเคลื่อนไปได้อาจจะจำผิด 4. ยายแตงโมตัวหลักสำคัญที่หลายๆคนอาจมองว่าแกพูดจาเลอะเทอะสร้างสถานการณ์ แกโดนโจมตีจากชาวเน็ตจนพี่สาวแกได้ออกมาปกป้องว่า อย่าไปฟังบางทีแกชอบพูดไปเรื่อยเปื่อย แต่ ค่ะแต่ ลองคิดดีๆสักนิด ยายแตงโมคนนี้เป็นคนเห็นพี่สาวน้องเดินตามหาน้องชมพู่ตอนช่วงประมาณ 8:30 น.เดินไปเดินมา2 รอบจนรอบที่3แกเลยถามว่า เดินไปไหนเห็นเดินไปเดินมาพี่สาวน้องจึงถามกลับว่าเห็นน้องชมพู่ไหมเดินหาน้องหลายรอบแล้วแต่ยังหาไม่เจอ ตนเลยบอกอ้าวหาทั่วหรือยังซึ่งตอนที่เห็นพี่สาวมาตามรอบแรกนั้นตนเองจำได้ว่ากลับมาจากนาสักพักได้ยินเสียงเพลงเคารพธงชาติจากนั้นตนก็กินข้าวพอกินเสร็จก็ออกมานั่งเล่นแล้วโทรหาเพื่อน ซึ่งตอนนั้นประมาณ 8:25 น.จึงจำได้ว่าเห็นพี่สาวน้องเดินตามหาแล้วในช่วงเวลา 8:25 น.ถึง 8:40 น.เพราะเดินขึ้นเดินลง4 รอบและตนเองก็ได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วตั้งแต่แรกเพียงแต่ยังไม่ได้บอกสื่อซึ่งภายหลังสื่อมาถามตัวเองก็เลยตอบ จึงกลายเป็นดราม่าว่าทำไมเพิ่งมาบอก และถ้าจำกันได้ยายแตงโมคนนี้คือคนที่ได้รับจดหมายข่มขู่จากบุคคลปริศนาว่าอย่าพูดมาก จนกลัวเลยเผาทิ้ง ถ้าเพื่อนจำคลิปที่มีพระดาวฟ้ามาบ้านแม่น้องชมพู่ และมีประโยคหนึ่งที่น้าต่ายพูดว่า ถ้าทางครอบครัวเขียนจดหมายไปหายายแล้วแม่สาวิรีบตัดบทว่าหลักฐานอะค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐานทางพระอาจารย์จะมาพูดลอยๆไม่ได้ อ๋อกันหรือยังวงเล็บ ไม่รู้ว่าหลุดพูดมายังไงเรื่องจดหมาย จดหมายอะไรหรอสงสัย กลับมาถึงเวลาน้องหายต่อ จากที่ได้เคยโพสต์ไว้ 7:30 น.ถึง 9 โมงช่วงเวลานี้สำคัญเพราะเป็นเวลาที่น้าตอหญิงโทรหาน้าเรนนิ่งตอน 9 โมงแล้วบอกว่าน้องชมพู่หายระหว่างที่น้าเรนนี่ขับรถไปนครพนมเพื่อไปซื้อหนูพุกกับน้าตอชายจากภาพข่าวของช่องหัวเขียวได้เคยโพสต์ไว้ คำถามคือน้าตอหญิง รู้ว่าน้องหายตอน9 โมงได้อย่างไร ในเมื่อให้สัมภาษณ์ว่าไปตัดหญ้ากับน้าสอ และถ้ายังจำคลิปเสียงปริศนาของหมอปลาที่ฝ่ายชายในคลิปพูดว่า เขาไปจริงเรื่องซื้อหนู แต่น่าจะไปไม่ถึง เพราะทางนี้โทรไปบอกว่าน้องหาย น่าจะไปแค่ครึ่งทางแล้วก็กลับ อีกประเด็น ปกติน้าตอชายไม่ว่าจะไปไหน จะถ่ายรูปโพสต์ลง Facebook ตลอด แต่ในวันที่ 11 พฤษภาคมไม่มีการโพสต์อะไรเลย วงเล็บ ตามที่ชาวเน็ตได้จับตามอง แม่สาวิ เคยให้สัมภาษณ์สื่อว่าน้องหาย9 โมงตรง หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันตามหาน้องเลย สรุปคือ พี่สาวน้าเรนนี่น้าตอชายน้าตอหญิง แม่สา ยายแตงโม และอาจมีตัวละครตัวอื่นๆอีก ที่รู้ว่าจริงๆแล้ว น้องชมพู่ได้หายตัวไปก่อน9 โมงเช้า นั่นก็คือลุงพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์เจ้าปัญหานี้ ใช่หรือไม่ ฝากไว้ให้คิด ปล.ในเมื่อถ้าหากความจริงเป็นไปตามนี้ คือหายก่อน9 โมง ญาติทางฝ่ายแม่รู้ก่อนหมด ยกเว้นป้าแตนที่มารู้ทีหลัง และเรื่องขนปริศนาที่เจ้าหน้าที่สงสัยนั้น ขนของใคร วงเล็บ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แง้มไว้ว่า เป็นทางฝั่งญาติผู้หญิง